ต่อกันที่กรณีนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมมีหญิงวัยกลางคนรายหนึ่งนะครับเธอขับรถอเนกประสงค์แล้วก็ในระหว่างที่ขับรถเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับไปไล่ชนรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงไล่ชนผู้คนที่อยู่ภายในซอยบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับที่จังหวัดนนทบุรีขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรีบเข้าระงับเหตุการณ์ทันทีครับ ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับก็ยังคงมีให้เห็นอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยฮะสำหรับรถคันดังกล่าวนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นช่วงที่การจราจรติดขัดอยู่ภายในซอยกล้วยไทรน้อยอำเภอบางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรีนะครับและก็รถคันนี้มีคนขับเป็นหญิงวัยกลางคนเธอขับรถไล่ชนคู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ขณะที่ชาวบ้านเข้าไปล้อมรถอย่างที่เห็นหญิงคนดังกล่าวก็ขับรถไล่ชนรถจักรยานยนต์และผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อที่จะหลบหนีนั่นเองครับ ขณะที่วัยรุ่นคนหนึ่งนะครับได้ใช้หมวกกันน็อกทุบที่กระจกหลังหญิงคนขับก็เลยรีบเร่งเครื่องหลบหนีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไปแล้วก็วกรถกลับมาเพื่อไล่ชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามนั่นเองครับจากนั้นก็ขับรถวนไปวนมาอย่างที่เห็นเลยกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุตัดสินใจยิงยางรถหลังด้านขวาเพื่อทำการหยุดรถคันดังกล่าวนั่นเองครับโอ้โหนะฮะชาวบ้านคนที่ถูกไล่ชนนะครับคนที่เป็นผู้เสียหายเขาก็หัวร้อนนะก็มีการตะโกนต่อว่าไปยังหญิงคนนี้นั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวหญิงคนขับรถอเนกประสงค์ไปที่สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีมีผู้เสียหายและผู้ที่ถูกรถคันดังกล่าวไล่ชนเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับเธอนะครับคู่กรณีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านรถคันดังกล่าวได้ขับจี้ด้านหลังพยายามแซงเนื่องจากรถติดทำให้แซงไม่ได้เธอจึงหันไปถามว่าจะรีบไปไหนแต่อีกฝ่ายกลับเหยียบคันเร่งพุ่งชนนั่นเอง ด้านพนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำหญิงคนนี้แล้วก็ติดต่อประสานไปยังสามีของเธอให้มาที่โรงพักหลังจากที่สอบปากคำตำรวจพาหญิงคนดังกล่าวออกทางประตูด้านหลังนะครับเบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อหาเนื่องจากว่าต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกในวันนี้อีกครั้งนั่นเองครับ
คือขับมาเข้ามากำลังจะกลับบ้านปกติพี่ เขาก็ขี่ตามตูดมา ผมก็ขับกันช้าอยู่แหละก็ข้างหน้ารถเขาชะลอกันผมก็เบรก พอเขาก็พยายามแบบจะแทรกพอจะแทรกจะแซงอะไรเงี้ย แล้วพอเขาแซงได้ปุ๊บเขาก็ปาดเลย แล้วผมก็เลยหันไปพูดกับเขาว่า พี่จะรีบไปไหนครับนี่มันในซอยหมู่บ้านนะ เขาแบบพยายามเร่งเครื่องเข้ามาหา ผมก็ชิดซ้ายไปปุ๊บ เขาก็ขี่มาเทียบข้างปุ๊บผมก็บอกพี่ในซอยเนี่ยทำไมพี่ขับรถอย่างนี้ เขาก็หักรถเข้ามาหาเลยแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไล่ชนเลย
ก็คือเขาตั้งใจจะชนเราเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พี่ขับรถอะไรนะ
มอไซค์ครับ
ไปกับใครครับพี่ตอนนั้น
มากับแฟนครับแล้วก็พี่ชายคนหนึ่ง ผมว่าน่าจะไม่ใช่มากกว่าพี่น่าจะเป็นที่สันดานการขับรถมากกว่า ก็คือสองคันที่ผมอยู่ครับ
แล้วเขาก็คือวนอยู่ตรงนั้นเหรอพี่
ใช่เขาก็คือวนเพื่อจะแบบเหมือนจะไล่ชนอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจมาเขายังไม่หยุดนะพี่พอถึงยิงยางปุ๊บเขาก็ถึงจะหยุด แต่ไม่ยอมลงมาคุยก็ตอนแรกผมถามว่าพี่ทำไมพี่ขับรถอย่างนี้นี่มันในหมู่บ้านนะ เขาเปิดกระจกมาเขาก็ใส่เลยโมโหมาเลยอะด่ามาเลยอะไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลยพี่
ได้ค่ะก็คือว่าตอนแรกเนี่ยหลานนะขับรถนะคะมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยถนนบ้านกล้วยซึ่งในซอยจะเป็นถนนเลนเดียวอยู่แล้วทีเนี้ยคือมันช่วงเวลาที่รถติดอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยหลานก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วคือรถคันนี้ตรงนี้คือเราก็ไม่ได้แน่ใจมากเพราะว่าเราอะมาที่หลังที่หลานโทรมาแจ้งก็คือว่ารถคันนี้บีบแตรใส่พอบีบแตรใส่เสร็จปุ๊บหลานก็พยายามขยับรถพอพยายามขยับรถเสร็จแล้วอะค่ะทีเนี้ยเขาก็มีเปิดกระจกมาด่าทอพอด่าทอเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เกิดการคลุ้มคลั่งโดยการที่เขาพยายามบี้จะไล่ชนพอบี้จะไล่ชนปุ๊บเนี่ยหลานก็เลยโทรมาเราก็เลยออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็คือจอดขวางถนนแล้วจอดขวางถนนแล้วก็บีบแตรลั่นซอยเลยแล้วก็คือวิ่งวนจะชนทุกคันที่อยู่ตรงนั้นคือพยายามจะหนีพอพยายามจะหนีเสร็จปุ๊บอะค่ะแฟนเราก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามเพื่อไม่ให้เขาหนีให้รอเจอตำรวจทีนี้เขาเบรกเพื่อที่จะ หันหัวรถกลับมาในการที่ชนแฟนเรา ทีนี้แฟนเราหลบทันเขาก็ขับวนเป็นวงกลมเลยค่ะคือจะชนทุกคนเลยนะตรงนั้นแล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะลงจากรถคือเป็นการคลุ้มคลั่งคือตรงนี้คือมีหลักฐานทุกอย่างเลย จนให้เขาหยุดแล้วถึงจะได้มาสอนออันนี้เหตุการณ์มันเกิดจากที่ว่า เขารีบที่จะไป แต่ว่ารถมันไม่สามารถไปได้อะค่ะทีเนี้ยเขาก็คือคลุ้มคลั่งบีบแตรใส่ไม่ยอมอะไรแบบนี้แล้วก็มีการตะโกนด่าทอ เหตุการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วคือคนแถวนั้นก็ไปไหนไม่ได้รถที่จอดอยู่เขาก็พยายามจะชนแต่ทุกคนคือก็กระโดดหลบหนีหมด จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เข้ามาค่ะเขาพยายามเดินมาคุยกับเราเขาบอกให้ฟังก่อนนะคือตรงเนี้ยคือเขาพยายามที่จะรีบไปแล้วคือรถมันขวาง เราก็เลยถามแค่ว่าอันนี้คือสงบสติอารมณ์ได้แล้วใช่ไหมเขาก็เงียบไม่พูดต่อ เป็นประมาณนั้นค่ะแล้วก็มีการที่ ปะทะคารมกันนิดนึงแล้วเขาก็ด่าเรามาเหมือนกัน ก็เลยแบบคือเขาเหมือนว่าเราไม่รู้ว่าเขาปกติไหมเราต้องการรู้ตรงนี้ว่าเขาปกติหรือเปล่าแต่ญาติเขาก็ยังไม่มาเลย ตำรวจก็คือต้องการจะให้ไกล่เกลี่ยแต่ว่าของเราก็คือจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ จะไม่ไกล่เกลี่ย
เขาขับรถอะไรพี่ฟอร์จูเนอร์
Fortuner ค่ะ
เบื้องต้นนะจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นกรณีรถเฉี่ยวชนกันปาดหน้ากัน แล้วก็ต่างคนก็ต่างไม่ยอม ตอนนี้ทางร้อยเวรก็ได้จะสู้กรณีทั้งสองฝ่ายมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อจะสอบหาพยานหลักฐานอีกทีว่าฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกเบื้องต้นครับส่วนรถของคู่นี้ที่เกิดความเสียหาย ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ยึดรถไว้ที่สภ.ก่อนครับ ยังไม่มีผู้เจ็บครับไม่มีครับ ก็มีรถคู่นี้อีกฝ่ายหนึ่งที่รับความเสียหายที่กระจกแตกครับ ก็ยังไม่แจ้งครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำคู่นี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ครับคันเดียวคันเดียวคันเดียวที่เสียหายคือคันของ Fortuner ที่ว่ากระจกแตก ก็เบื้องต้นจากการสอบปากคำเขาก็พูดรู้เรื่องนะครับพูดจา ได้หมดนะครับ ไม่มีติดขัดอะไร จะเกี่ยวกับโรคจิตก็น่าเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะแต่การพูดคุยเนี่ยเขาพูดตอบรู้เรื่องครับหมดทั้งหมดรู้เรื่องครับ
มีอาการมึนเมาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
แต่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นโรคอะไรใช่ไหม
เบื้องต้นนะจากการคุยเนี่ยเขาก็ยังคุยปกติเหมือนคนทั่วไปครับ
แล้วระหว่างสอบปากคำเขามีอาการฉุนเฉียวไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ก็พูดคุยปกติ
พูดปกติครับ
แล้วเขาได้บอกไหมครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
ตรงนี้รายละเอียดยังเรายังไม่ได้ต้องให้พนักงานสอบสวนเขา